ภาพบรรยากาศการแข่งขันและกองเชียร์ที่สร้างสีสัน และความสนุกสนานในงานแข่งขันเรือยาว ประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน ครั้งที่ 13 ณ สนามท่าน้ำนนทบุรี ประเพณีแข่งเรือยาว เป็นประเพณีที่มีความเก่าแก่สืบทอดกันมานาน แต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันประเพณีแข่งเรือยังเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมแห่งสายน้ำอันเป็นเอกลักษณ์และมรดกชาติ เทศบาลนครนนทบุรี ร่วมกับสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกรุงเทพมหานคร จัดโครงการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เมื่อวันที่ 27 ถึง 28 สิงหาคม 2565 โดยมีเรือดี เรือดังจากทุกสนามทั่วประเทศจำนวน 32 ลำ เข้าร่วมการแข่งขัน แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่เรือยาวเล็ก 30 ฝีพายจำนวน 16 ลำ และเรือยาวใหญ่ 55 ฝีพายจำนวน 16 ลำ โดยเป็นการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประเภทเรือยาวใหญ่ 55 ฝีพาย และชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ในประเภทเรือยาวเล็ก 30 ฝีพาย 1 วันก่อนการแข่งขัน ได้มีขบวนแห่อัญเชิญถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปรอบเมืองนนทบุรี จากนั้นตั้งขบวนแถวอัญเชิญถ้วยพระราชทาน เริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าวัดทินกรนิมิตรเดินไปจนถึงบริเวณปรัมพิธี ริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล คณะครู นักเรียน ร่วมขบวน ตามด้วยขบวนป้ายรายชื่อเรือทุกลำที่เข้าร่วมการแข่งขัน ขบวนรถเฟียสโบราณ รถสามล้อถีบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์คู่จังหวัดนนทบุรี พร้อมขบวนกลองยาว และวงโยธวาทิต จากสถานศึกษาในจังหวัดนนทบุรี สร้างสีสันความสนใจให้กับประชาชนตลอดสองข้างทาง เมื่อขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานมาถึงบริเวณท่าน้ำนนทบุรี นายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี อัญเชิญถ้วยพระราชทาน ประเภทเรือยาวใหญ่ 55 ฝีพาย นางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี อัญเชิญถ้วยพระราชทาน ประเภทเรือยาวเล็ก 30 ฝีพาย ขึ้นสู่แท่นเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ดร.สุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ให้เกียรติเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ โดยมีการแสดงฟลายบอร์ดสุดอลังการ ชุด เปิดศึกชิงชัย หลอมดวงใจสู่ความเป็นหนึ่ง จากนั้นในเวลา 10 นาฬิกาเริ่มทำการแข่งขันคู่แรก ยาวไปจนเสร็จสิ้นในรอบแรกอย่างสุดมัน ในการแข่งขันวันที่ 2 ได้เริ่มทำการแข่งขันเพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศตั้งแต่เวลา 8:30 น.ทุกคู่ทุกลำใส่กันอย่างไม่มีใครยอมใครสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมทั้งสองฝั่งเจ้าพระยาที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของการแข่งขันเรือยาวคือทีมพากเรือที่สร้างความสนุกสนานตื่นเต้นและสีสันให้กับการแข่งขันทั้งในรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กจากโรงเรียนนครนนท์วิทยา1วัดท้ายเมือง
วัชิรวิทย์ผายแหลงแสงบาบาลเบลอเตอร์ในวันนี้ เอาละเว้ยเมื่อแชมป์ประเทศไทยตัวล่าสุดต่างประเทศคารวินของเสียเบียร์น้องเบียร์เสียเบียร์น้องเบียร์น้องเบียร์เนี่ยคือลูก
แค่วันที่เรารีบแซงมาแล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วคุณน้ำมันก็เกิดขึ้นแล้วพุ่งพรวดเข้าเส้นชัย
ในปีนี้เทศบาลนครนนทบุรีได้รับเกียรติจากท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีปิดและมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานโดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีประธานการจัดงานกล่าวรายงานผลการแข่งขันโดยผลการแข่งขันประเภทเรือยาวใหญ่ 55 ฝีพายก.1 รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินรางวัล 300,000 บาทได้แก่เรือเทพธรรมรัตน์เอโคกโคคาโคล่าจากจังหวัดอุบลราชธานีประเภทเรือยาวใหญ่ 55 ฝีพายก.2 รางวัลชนะเลิศถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 100,000 บาทจากนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้แก่เรือพญาอินทรีทองจากจังหวัดนครสวรรค์ประเภทเรือยาวเล็ก 30 ฝีพายก.1 รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมเงินรางวัล 150,000 บาทได้แก่เรือเทพวชิรวิทย์จากจังหวัดปทุมธานีประเภทเรือยาวเล็ก 30 ฝีพายก.2 รางวัลชนะเลิศถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 60,000 บาทจากนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีได้แก่เรือหมื่นวัยวรนาถจากจังหวัดนครสวรรค์ และเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนนทบุรีเทศบาลนครนนทบุรีเอาใจสายช็อปจัดตลาดนัดถนนคนเดินที่มีสินค้าของดีนนทบุรีและอาหารอร่อยจากร้านค้ามากมายมาให้ประชาชนได้ช็อปชิมใช้ไปกับถนนคนเดินที่มีสีสันพร้อมด้วยบรรยากาศการแข่งขันเรือยาวในปีนี้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานมากกว่า 5,000 คนเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดนนทบุรีและได้กระตุ้นเศรษฐกิจ SME ให้กลับมาคึกคักประชาชนได้ออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าหลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายถือเป็นการจัดกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จในแง่ของการส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นในขณะเดียวกันประชาชนได้รับความสนุกสนานเศรษฐกิจเคลื่อนไหวมีการกระจายรายได้สู่ชุมชนอันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
เหี่ยวเลี้ยวทางไหนแรงใจนั้นไม่มี ขอเธอแม่ย่านางช่วยที สู้ปีนี้เพื่อวัดของเรา เอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยน้องเชียร์กันหน่อยฝีพายหุ่นดีปีนี้ต้อง